ชีวิต ‘มิกค์ ทองระย้า เปิดตัวชัดเจนบอกรักกลางสื่อ โสดมาพักใหญ่เมื่อเจอพระเอกหนุ่ม ‘มิกค์ ทองระย้า เลยแซะถามถึงเรื่องความรัก เพราะล่าสุดได้ยินว่าหนุ่มมิกนั้นเปย์หนักลงทุนซื้อรองเท้าคู่ละ 30,000 บาทให้กับนางเอกสาวเปรี้ยวทัศนียา ซึ่งงานนี้อะไรเป็นยังไง โสดมานานมีความรักหรือยังนั้น ปกติดีเราก็สบายทำงาน ไม่ได้ไปโฟกัสว่าต่อไปมันต้องไปเป็นสเต็ปไหน ซึ่งตอนนี้เราก็ทำงานปล่อยให้มันไปเป็นธรรมชาติ ไม่ได้ปิดกั้นอะไรค่ะ ก็เหมือนเดิม ถ้าเกิดวันหนึ่งมีใครเข้ามาแล้วมีโอกาสคุยกัน ผมโอเค ก็โอเคครับ ได้ข่าวว่าตอนนี้มิกเปย์สายรองเท้าซื้อให้เปรี้ยว 30,000 บาท ผมก็เปย์ได้ในช่วงที่เปรี้ยวเขาฟิตมากๆ ลดหุ่นแบบจัดเต็ม ผมก็ชอบแกล้งซื้อขนมเข้าไปกองตลาด ให้เขาทานมันก็มีโมเมนต์ท้าดวลกัน เอาแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งมันเริ่มจากที่คุณเปรี้ยวเขาชอบแกล้งผมร่วมกับพี่หนิงเขามาจุบแก้มผมก็เลยแกล้งว่าถ้าเกิดอยากได้ขนมต้องจุบแก้มก่อน เราก็มีแต่ได้กับได้อย่างเดียวเลย ถามว่าเขินไหมมันก็เขินครับ ซึ่งจริงๆแล้วแกล้งกันเฉยๆไม่มีอะไร แต่ล่าสุดด้วยความที่อยู่ในช่องเดียวกันนั้นทำให้ทั้งคู่สนิทสนมกันเป็นพิเศษ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวจิ้นหรือจริงมาแล้วนั้น ดูเหมือนว่าแฟนคลับจะเชียร์ให้เป็นคู่จริงอยู่ เพราะเห็นว่าทั้งคู่นั้นก็ยังโสด เปรี้ยวได้โพสต์ภาพคู่กับมิกพร้อมแคปชั่นอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday นะ คุณทองระย้า ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง พรีเซนเตอร์แน่นๆ แล้วเอามาเปย์หนูต่อ หยอกหยอกขอให้พี่ใจดีแบบนี้ตลอดไปค่ะ และขอให้มีคนรักพี่จากที่เยอะอยู่แล้วก็ให้เยอะขึ้นกว่าเดิม ซึ่งหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันด้วยว่า birthday ได้หวานมากค่ะ